วันนี้เราจะมารีวิวยำปูม้านะคะ ร้อยห้าสิบค่ะ ไม่แพง อันนี้ยำหอยนางรมนะคะ
ยำปูม่าร้อยห้าสิบเหรอ
ใช่ค่ะ จานละร้อยห้าสิบ
อืม
อย่าตายแล้วเหรอฮะ
แสดงว่าไม่น่าหรอก
ก็ก็ไม่แพงก็เป็นราคานี้เนาะ
ตามตัว อืม
พูดถึงนะ นี่
เอาลงได้ปะ
มีพริก เอาลงเลยค่ะนี่ค่ะ อันนี้คนขับรถเรานะคะ
อันนี้จี
ย้อนแสง
พี เอส ค่ะ
เย่
จี พี เอส อันนี้ยังไม่ได้อัปเดตนะคะ พาลงค่ะ
อันนี้ตัวประกอบนะคะ
ขับตามสิริ
ซิริเออ
สิริพาหลงในกรุงเทพ อันนี้
ซิริซิริไปซิริมา อีซิริ
อันนี้เป็นคนนั่นสั่งให้ จี พี เอส หุบปาก
ฉันเลยหุบเลยเห็นปะล่ะอืมเอ
โอ
อ
้
วาซัน
อันยับเจ้า
จีพี เอส บอกอีหยังวะ
ย่ำอันย่ำเจ้าของโตบยุ่งหนูบยันคนขับเสดิร์ดเลย
เกือบอยู่คือกันเลยถ้าบอท่าน
แต่วันนี้คนขับนิ่งมาก
อืม
มองไปกระจกข้างหลังพอดีไงเห็นเขากำลังจะตกก็เลยไม่อะไร
คน จะบอกว่าคนขับอ่ะ หัวเสียตั้งแต่
กรุงเทพแล้ว
เข้ากรุงเทพแล้ว
เข้ากรุงเทพแล้วคนขับตบกระบาลตัวเองทีหนึ่งสติมาเลยค่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าเสียศูนย์ใช่ไหมตอนนั้นรู้สึกเสียศูนย์
เสียศูนย์
เนี่ยค่ะ
เสียศูนย์กิน
เรามาถึงนี่เย็นนะคะเรา
เป็นประสบการณ์
เราออกจาก
เราตั้งใจ
เราออกจากบ้านนี่ประมาณเท่าไหร่บ่ายโมงเหรอ
บ่ายโมงกว่าอยู่
ประมาณ บ่ายโมงอ่ะนะ
ออกจากบ้านเราบ่ายโมงแต่เราแวะนู่นแวะนี่มันก็เลยกว่าไป
ใช่ เราเราตั้ง จี พี เอส ประมาณว่าสามโมงครึ่งเราก็ถึงนี่ละ แต่ว่าเรามาถึงนี่กี่โมงนะห้าโมงเหรอ
ห้าโมงห้าโมง
สี่โมงห้าสิบสี่นาที
อ่าก็ประมาณห้าโมงพอดี ภารกิจนี้นะ แล้วเราก็มาจบลงที่ อันนี้ล่ะวัดสันตัว
บกม่วงดองแต่อำเภอกบิน
ทำไม ของใครอ่ะ
ของแม่
แม่ดองเตี่ย
อืม
โอ้มาแซ่บแท้
แซ่บจ้ะ